สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง NH Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์ยอดนิยมที่หลายคนรอคอย รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่าง 2026 Toyota Corolla Cross รถ SUV ขนาดกลางที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นก่อนๆและในปี 2026 นี้ทาง โตโยต้าได้ปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ใส่เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล พร้อมทั้งสมรรถนะที่พัฒนาให้ดีกว่าเดิม ถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ 2026 Toyota Corolla Cross ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เสริมความแข็งแรงและสปอร์ตมากกว่าเดิม โคมไฟหน้าแบบ LED ที่บางเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์และโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าและเส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีมิติที่เฉียบคมมากขึ้น ทำให้รถดูดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถยังคงคาแรคเตอร์ที่เน้นความบึกบึน พร้อมเส้นคมชัดที่ลากยาวตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย เพิ่มความลื่นไหลและสปอร์ตเส้นโครเมียมเล็กๆ รอบกรอบกระจกช่วยขับความหรูหรา ส่วนล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ด้านหลังยังมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความล้ำสมัยส่วนสปอยเลอร์หลังคาและกันชนท้ายก็ถูกปรับใหม่เพื่อให้สมดุลกับดีไซน์ด้านหน้า เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวางและความหรูหราที่เหนือกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงมีทั้งแบบหนังแท้และหนังสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงใหม่ที่จับถนัดมือ มาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลได้อย่างชัดเจนพร้อมจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูหราและบรรยากาศพรีเมียม เบาะหลังมีพื้นที่นั่งสบายขึ้นด้วยการออกแบบที่เน้นพื้นที่วางขามากกว่าเดิม รวมถึงพนักพิงที่ปรับเอนได้ทำให้การเดินทางไกลสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างพอสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางหลายใบ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทาง ในด้านสมรรถนะ 2026 Toyota Corolla Cross ยังคงเน้นความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัดน้ำมัน โดยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดรุ่น Hybrid Generation ใหม่ก็มาพร้อมแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถขับได้ลื่นไหลประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้นและยังคงให้ความนุ่มนวลในทุกสภาพถนน พวงมาลัยแม่นยำควบคุมง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Control ก็มีให้เลือกในบางรุ่นช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับบนเส้นทางที่ท้าทาย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Corolla Cross 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับและผู้โดยสารทุกการเดินทาง ในส่วนของราคาจำหน่าย Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือก เริ่มต้นจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ไปจนถึงรุ่นไฮบริดที่เป็นตัวท็อป โดยราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 9.8 แสนบาทไปจนถึงราวๆ 1.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และฟีเจอร์ที่ให้มา ซึ่งถือว่ายังคงเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน เมื่อพิจารณาโดยรวม Toyota Corolla Cross 2026 ยังคงตอบโจทย์คนที่มองหารถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลาย ดีไซน์สวยงามทันสมัยภายในหรูหรากว้างขวางเทคโนโลยีครบครันสมรรถนะดี และประหยัดน้ำมันพร้อมราคาที่ไม่สูงเกินไปถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากที่สุดในตลาด SUV ปี 2026 นี้ และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ 2026 Toyota Corolla Cross ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NH Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันตลอด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์ยอดนิยมที่หลายคนรอคอย รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่าง 2026 Toyota Corolla Cross รถ SUV ขนาดกลางที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นก่อนๆ และในปี 2026 นี้ทางโตโยต้าได้ปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ใส่เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล พร้อมทั้งสมรรถนะที่พัฒนาให้ดีกว่าเดิม ถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ 2026 Toyota Corolla Cross ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เสริมความแข็งแรงและสปอร์ตมากกว่าเดิม โคมไฟหน้าแบบ LED ที่บางเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์และโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าและเส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีมิติที่เฉียบคมมากขึ้น ทำให้รถดูดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถยังคงคาแรคเตอร์ที่เน้นความบึกบึน พร้อมเส้นคมชัดที่ลากยาวตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย เพิ่มความลื่นไหลและสปอร์ตเส้นโครเมียมเล็กๆ รอบกรอบกระจกช่วยขับความหรูหรา ส่วนล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ด้านหลังยังมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความล้ำสมัยส่วนสปอยเลอร์หลังคาและกันชนท้ายก็ถูกปรับใหม่เพื่อให้สมดุลกับดีไซน์ด้านหน้า เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวางและความหรูหราที่เหนือกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงมีทั้งแบบหนังแท้และหนังสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงใหม่ที่จับถนัดมือ มาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลได้อย่างชัดเจนพร้อมจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูหราและบรรยากาศพรีเมียม เบาะหลังมีพื้นที่นั่งสบายขึ้นด้วยการออกแบบที่เน้นพื้นที่วางขามากกว่าเดิม รวมถึงพนักพิงที่ปรับเอนได้ทำให้การเดินทางไกลสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างพอสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางหลายใบ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทาง ในด้านสมรรถนะ 2026 Toyota Corolla Cross ยังคงเน้นความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัดน้ำมัน โดยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดรุ่น Hybrid Generation ใหม่ก็มาพร้อมแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถขับได้ลื่นไหลประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น และยังคงให้ความนุ่มนวลในทุกสภาพถนน พวงมาลัยแม่นยำควบคุมง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Control ก็มีให้เลือกในบางรุ่น